ถูกแฟนฝรั่งตำหนิว่าไร้มารยาท เออ เป็นเรื่องของน้องคนหนึ่งที่คือมีแฟนฝรั่ง ติดต่อกันรักใคร่ปรองดองกัน ก็คราวนี้ก็ถึงเวลาที่ฝรั่งจะเดินทางไป เพื่อจะไปพบพูดคุยแล้วก็ เอ่อ ตกลงว่าจะแต่งงานกันไหมหรือว่าจะยังไง คืออันเนี้ยเป็นฝรั่งที่ เอ่อ ญาติได้ติดต่อให้ เขาก็คุยกันแชทกันไปแชทกันมาถึงเวลาที่จะมาหากันที่ประเทศไทย ก็น้องเขาก็เตรียมตัวที่จะไปอยู่กับฝรั่งเลย แต่นี้ว่าน้องเขาเนี่ยเขาก็ไม่เคยมีแฟนฝรั่งมาก่อน แต่นี้การที่ไปอยู่กับฝรั่งเนี่ย ก็คือทุกอย่างดีหมด เข้ากันได้ดีไม่ว่านิสัยหรืออะไรเข้ากันได้ดี แต่ เอ่อ หลังจากไปอยู่ได้สองอาทิตย์ ฝรั่งตำหนิว่าไร้มารยาท ถามว่าน้องเขาไปทำอะไร คือน้องเขาก็ไม่เข้าใจไง คือไม่ได้เข้าใจภาษาที่ฝรั่งพูดสักเท่าไหร่ ก็ฝรั่งคนนั้นก็โทรไปบอกญาติ แล้วก็เล่าให้ญาติฟัง แล้วญาติก็แปลมาอีกทีนึง ซึ่งน้องเขาก็ไม่เข้าใจว่าพี่มันเป็นเรื่องจริงเหรอ คือเรื่องมันเป็นเช่นนี้ น้องคนนี้อยู่ใช้ชีวิตอยู่กับฝรั่ง ฝรั่งเขาก็พาไปเที่ยวพาไปกิน เอาตั้งเรื่องการกินก่อน กินเนี่ยฝรั่งเขาจะกินอาหารจานใครจานมัน เขาจะไม่แตะต้องจานของเธอ และเธอก็ไม่มีสิทธิ์มาแตะต้องจานของฉัน ซึ่งฝรั่งบางคนเขาอาจจะไม่ถือน้อยคนนะคะ แต่บางคนเขาถือเรื่องนี้ เราต้องถามเขาก่อนว่า เออ ฉันจะชิมของเธอได้ไหม หรือว่าถ้าเราอยากจะให้เขาชิมของเราเนี่ย เราก็บอกเขาเธอลองชิมของฉันก่อนไหม ว่าของฉันอร่อยไหม หรืออะไรประมาณนี้ มัน มันก็สามารถถามกันได้ แต่อันเนี้ยน้องเขา คือเขาคิดว่า ก็ฉันเป็นเมียเธอแล้ว นี่ ความคิดของน้องเขาเนี่ย เขาคิดว่าเขาเป็นเมียของฝรั่งคนนี้ ฉะนั้นการสั่งอาหารมากิน ฝรั่งคนนี้เขาก็สั่งอาหารจานเดียวของเขามา ซึ่งเป็นอาหารฝรั่ง คือน้องเขาก็อยากชิม น้องเขาเอาส้อมไปจิ้มเลย ไปจิ้มแล้วก็เอามาชิม ว่าอร่อยไหม ก็คือคิดว่าเป็นความ เอ่อ สัมพันธ์เหมือน เหมือนที่อยู่กับคนไทยเรื่อง ถ้าเราอยู่กับคนไทยอ่ะ ผู้ชายไทยอ่ะ เรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องปกติ การที่ว่า อุ๊ย อันนี้ เอ่อ อร่อยไหม ขอชิมหน่อยอะไรแบบนี้ แต่อันเนี้ยภาษาน้องเขาก็ไม่ได้ไงคะ เขาไม่ได้ถามก่อน ก็อยู่ๆก็เอาส้อมไปจิ้มของเขามาชิม แล้วเสร็จแล้วเวลาอาหารของตัวเองมา บางทีก็อยู่ๆก็ตักอาหารของตัวเองไปใส่จานเขา ซึ่งฝรั่งเขา เอ่อ พูดกับเรามาเนี่ย พูดกับน้องเขามา แต่น้องเขาก็ไม่เข้าใจไงว่า เออ หมายถึงอะไรหรืออะไรเงี้ย เขาไม่เข้าใจ ก็แล้วอีกอย่างหนึ่ง คือการไปซื้อของหรือการจ่ายตังค์ น้องเขาเนี่ยก็จะคือฝรั่งเนี่ยเขาไม่รู้ เอ่อ ค่าเงินของประเทศไทย คือแลกเงินมาแล้วเงินอยู่ในกระเป๋า แต่ไม่รู้ว่าจ่ายเท่านี้คือแบงก์อะไร คือสับสนอยู่ น้องเขาก็ไปหยิบตังค์จากกระเป๋าของฝรั่งออกมาเลย แล้วเขาก็จ่ายเอง แล้วเสร็จแล้ว เอ่อ ก็ด้วยความที่มีผัวฝรั่ง มีแฟนฝรั่ง อืม อยากจะเป็นเมียฝรั่งใจกว้างประมาณนั้น ก็ไหนๆฉันก็มีแฟนฝรั่งแล้ว ก็เลยไม่ต้องโทนประมาณนี้ อย่างของที่ซื้อแล้วที่เอ่อต้องทอนอะไรเงี้ยก็คือไม่ต้องทอนบอกบอกคนขายว่าไม่ต้องทอน แล้วก็ลากมือฝรั่งไปเลย ถ้าไปซื้อเสื้อผ้าหรืออะไรประมาณนี้ ถ้าซื้อเอ่อถ้าเกิดไปนั่งกินอาหารด้วยกันเงี้ยเออฝรั่งกำลังงงๆอยู่ว่าเออจะหยิบแบงค์อะไรจ่ายตังค์อะไรเงี้ยกำลังดูว่าแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยน้องเขาก็หยิบจากกระเป๋าตังค์ไปเลยหยิบกระเป๋าตังค์มาเลยแล้วก็หยิบเงินส่งให้พนักงาน ซึ่งในบิลเนี่ยมันก็จะมีเขียนว่าเออเท่าไหร่ใช่ไหมคะตอนนี้เออฝรั่งเขาก็ดูบิล แล้วเสร็จแล้วน้องเขาก็บอกว่าคือไม่ต้องทอนแล้วก็จูงมือฝรั่งออกเลย คือ ไอ้น้องเนี่ยก็คิดว่าไอ้คนไทยเนี่ยก็คิดว่าฝรั่งรวยไงอืม แกเศษเงินแค่นี้เหลือห้าสิบหกสิบแค่นี้ คือไม่จำเป็นที่จะต้อง เอามาทอน แต่สำหรับฝรั่งเนี่ย ถ้าเขาจะให้ทิปใคร หรือเขาจะบอกไม่ต้องทอนเนี่ยเขาจะบอกด้วยตัวเขาเอง อย่าลืมว่าเป็นเงินเขา แต่น้องเขาทำเสียมารยาทมากๆ ตอนนี้ฝรั่งเขาทนไม่ได้ส่ง คือเรื่องอื่นโอเคหมดทุกอย่าง แต่เรื่องนี้น้องเขาเป็นคนที่ไร้มารยาทมาก เขาก็เลยโทรไปบอกญาติน้องน้องญาติน้องก็โทรมาบอกว่าเธอเธอจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะฝรั่งเขาถือนะเออเขาไม่พอใจเรื่องแบบนี้นะคือน้องเขาก็คิดว่า อันนี้ที่เขาเขียนมาถามพี่นะ เขาคิดว่าไม่จริง คิดว่าญาติหนูอาจจะอิจฉาหนูที่หนูอะ อยู่กับแฟนแล้วก็ แล้วก็มีความสุขมากแล้วแฟนอาจจะได้แต่งอยากแต่งงานกับหนูหรืออะไรแบบนี้ ในอนาคตก็ที่เขาโทรมาบอกหนูเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องโกหกหรืออะไรประมาณนี้ ก็เลยเขียนมาถามพี่ว่าพี่ว่าจริงไหม อันนี้หนูพี่จะบอกให้หนูเสียมารยาทอย่างแรงค่ะ ฝรั่งเขาไม่ทำกัน ฝรั่งเนี่ยเขากินอาหารจานใครจานมันก็ไม่ได้กินเหมือนบ้านเราที่ว่าสั่งมาสี่อย่างห้าอย่างแล้วข้าวคนละจานไม่ใช่เขาจะกินจานใครจานมัน แล้วอย่างพิซซ่าเนี่ยเขาสั่งมาถาดหนึ่งก็คือของเขานะคะหนึ่งถาด ถ้าเขาเอาไม่ได้ไม่อนุญาตให้เธอกินของเขาเนี่ย เธอต้องสั่งมาใหม่นะอืมเขาจะให้เธอสั่งแล้วเราก็สั่งเขาสั่งเราสั่ง อย่างสมมุติพิซซ่าหนึ่งถาด เขาสั่งเอ่อหน้าอะไรของเขามาสักอย่าง เราสั่งหน้าอะไรของเรามาสักอย่าง ถ้าเราอยากจะให้เขาชิมเราก็ต้องบอกเขาเธอชิมลองชิมของฉันไหม ก็ เขาก็จะบอกเธอว่าเขาจะชิมหรือไม่ชิม ส่วนของเขาเธอก็ต้องขออนุญาตเขาก่อน เธอฉันขอชิมของเธอได้ไหม เพราะฝรั่งบางคนเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้ใครกินของเขาเลย คือเขาสั่งเพราะเขาจะกินอันนี้เท่านั้น ฉะนั้น พิซซ่าถาดใครถาดมัน อาหารก็คือจานใครจานมัน หนูอาจจะสั่งกับข้าวมาสองอย่าง สั่งข้าวมาหนึ่งจาน แล้วหนูก็กิน เอ่อ กับฝรั่ง แต่ของเขาเนี่ยถ้าในเมื่อเขาสั่งอาหารฝรั่งมาหนึ่งจาน หนูจะเอาส้อมไปจิ้มของเขามากินเนี่ยมันไม่ได้ค่ะลูก มันไม่ได้ มันเป็นการเสียมารยาทอย่างแรงสำหรับฝรั่ง อืมเขารับไม่ได้ อันนี้ญาติหนูพูดถูกต้องมากเลย ฉะนั้นถ้าหนูไม่ปรับตัวเองนะ เขาเทหนูแน่นอน เพราะว่าหนูจะไม่ใช่ว่ากับแฟนนะ หนูจะไปเข้าสังคมกับฝรั่งอื่นไม่ได้เลย สำหรับถ้าเป็นผู้ชายไทยหรือคนไทยเนี่ยโอเค เรื่องอย่างนี้มันไม่ไม่ซีเรียสเพราะว่าเราก็จะสั่งกับข้าวมาหลายๆอย่างแล้วก็ชิมตักอาหารให้เขาอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเป็นฝรั่งหนูทำไม่ได้นะคะ คือหนูต้องถามเขาก่อน อันนี้ญาติหนูไม่ได้โกหก ญาติหนูพูดเรื่องจริง หนูต้องปรับปรุงตัว ขอโทษเขาเสีย ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าฝรั่งนี่เขา หนูยังเป็นอย่างงี้อยู่ แล้วฝรั่งเขารับไม่ได้ เขาไม่เอาหนูแน่นอนค่ะ เขาไม่เอาหนู อันนี้เป็นเรื่องที่เสียมารยาทอย่างมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งคือการไปหยิบสตางค์ในกระเป๋าตังค์เขาเนี่ย โอเค เขาอาจจะไม่รู้เรื่องค่าเงิน ถ้าเกิดว่าสมมุติไปซื้อของ แล้วเขาบอกว่า สองร้อย สองร้อยสิบ บาท เงี้ย อยู่ ๆ หนูไปหยิบตังค์ในกระเป๋า เพราะว่าฝรั่งกำลังงงว่า สองร้อยสิบ บาท จะหยิบแบงก์อะไรเนาะ อะไรเงี้ย คือกำลังงง หนูไปหยิบเงินในกระเป๋าเขาจ่ายไปเลย แล้วซึ่งหยิบไปเนี่ยมันเกิน สองร้อยสิบ บาท อย่างที่ อย่างที่แม่ค้าบอก แล้วคราวนี้ เอ่อ หนูบอกไม่ต้องทอน แล้วรีบจูงมือฝรั่งออกไปเลย คือฝรั่งเขาไม่พอใจ อันนี้คือเงินของเขา ไม่ใช่เงินของหนู เงินของเขาค่ะลูก เงิน ไม่ใช่เงินของหนู หนูไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้ อืม นี่อย่าคิดว่าฝรั่งนี่เขาจะต้อง อุ๊ย ใจป้ำ เศษเงินแค่นี้เขาไม่เอา หนูจะไปคิดคนเดียวไม่ได้นะคะ นี่เงินเขา อันนี้เงินเขานะคะ ไม่ใช่เงินหนู หนูจะไปคิดแบบนี้ไม่ได้ ถ คิดอย่างนี้ไม่ถูกต้อง หนูจะไปหยิบเงินเขาเพื่อไปจ่ายค่านั่นค่านี่ หนูจะไป เอ่อ ทิปพนักงานโดยที่ไม่บอกเขา เออ ไม่ต้องทอน เขาจะต้องเป็นคนบอกเอง ร้านอาหารนะคะลูก หนูไปร้านอาหาร กินอาหารกับเขา สมมุติว่าของนั้นราคา เอ่อ เก้าร้อยห้าสิบ บาท เหลือเงิน ห้าสิบ บาท เขาให้แบงค์ หนูหยิบแบงค์พันในกระเป๋าเขาให้ไป หนูจะไปบอกเขาว่า บอก เอ่อ พนักงานเสิร์ฟว่าไม่ต้องทอน ไม่ได้ค่ะ เขาจะต้องทอนมาก่อน ส่วนฝรั่งคนเนี้ยเขาจะมีน้ำใจที่จะทิปพนักงาน ห้าสิบ บาท หรือ ยี่สิบ บาท หรือ ห้า บาท มันเป็นสิทธิ์ของเขา ไม่ใช่สิทธิ์ของหนูค่ะ อืม หนูต้องทำตัวใหม่นะคะ ถ้าอย่างงี้หนูถูกฝรั่งเทแน่นอน อันนี้เขาตำหนิหนูว่าไร้มารยาทนี่หนูคิดว่าญาติหนูโกหกหนู อิจฉาหนู เขาไม่ได้อิจฉาหนู เขาพูดความจริงค่ะลูก อ้าว น้องๆคนไหนที่ เอ่อ เดทกับฝรั่งหรือว่าเมียฝรั่ง เอ่อ ที่ใช้ชีวิตอยู่กับฝรั่ง มารยาทเรื่องนี้ บางคน บางคนโอเคนะคะ บางคนผัวเมียฝรั่ง บางคนเขาก็ทำแบบนี้ เขาไม่ ไม่ได้ถือ ไม่ได้ถือสา แต่สำหรับเราที่ไปเดทใหม่กับเขาเนี่ย สมควรที่จะทำอย่างนี้หรือไม่ สำหรับพี่นะ พี่อยู่กับสามีมา ยี่สิบ ปี พี่ไม่เคยไปจกตังค์ในกระเป๋าสามีเพื่อไปจ่ายค่าอะไร ไม่เคยบอกว่าไม่ต้องทอน ไม่เคย เอ่อ ทิปพนักงานโดยที่ เอ่อ สามีไม่ได้อนุญาต คือไม่ทำ พี่ไปกินข้าวกับสามี สามีจ่ายตังค์ เวลาเขาทอนตังค์มา พี่จะต้องเอา เอา เอา สมุดที่น้องเขา ที่พนักงานเสิร์ฟจ่ายตังค์มาเนี่ยนะ มาเปิดให้เขาดูว่าในนั้นมีตังค์เท่าไหร่ แล้วเขาก็จะหยิบออกเอง แล้วเขาก็จะทิปพนักงานด้วยตัวเขาเอง พี่ยังไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทิปว่า อุ๊ย ทิป ห้าสิบ สิ ทิป แปดสิบ สิ ไม่ได้ค่ะลูกนะ หนู เอ่อ มีเมียฝรั่งคนไหน เอ่อ ช่วยแนะนำน้องเขาหน่อยจริงๆ น้องเขาไม่เข้าใจเรื่องนี้ เขาคิดว่าเป็นเรื่องปกติ แต่จริงๆไม่ปกติสำหรับ เอ่อ ฝรั่งนะคะลูก ก็ไม่ด่าไม่ว่ากันนะ บางคนเขาไม่เข้าใจเท่านั้นเอง ฉะนั้น เอ่อ การที่เขาไม่เข้าใจ เขาเขียนมาถามด้วยความ จริงๆแล้วน้องเขาเข้าใจผิดว่าญาติเขาอาจจะไม่ชอบเขาหรือว่าอิจฉาเขาที่เขาอยู่กับฝรั่งคนนี้ จริงๆแล้วญาติพูดถูก ฝรั่งคงโทรไปจริงๆ ก็น้องก็ต้องปรับปรุงตัวนะ สำหรับคำแนะนำทุกคำที่แนะนำน้องเข้าไปก็อย่าด่าอย่าว่ากันเนาะ ขอให้แนะนำแต่พลังบวกนะคะทุกคน ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ